สวัสดีครับ พี่น้องชาว FC เซียนเพิง ตอนนี้ผมกำลังจะทำการตี เพิงครับ ไม้นี่อยู่หนองบอคู่หนองบอ การขึ้นต้นไม้ต้องเบิ่งงาแห้งครับ ผมขึ้นมาแม่ก็เริ่มรังบุมบัมบุมบัม หันครับห้างเพิง มันกับบ่ใหญ่ครับ ถือว่าก็ ระดับหนึ่ง ผมใส่หมวกดีๆก็ครับ มันสีหอดห้างมันแล้ว ท้ายไร่นี่บ่ค่อยเห็นชัดครับ ไม้นี่ก็อยู่สูงเติบแน่ ผมจะทำการจุดหมุดซะก่อนครับ จุดให้มันควร เพื่อสิได้ไล่แมวมัน ออกเอาง่ายๆ เครื่องก็ยังบ่ทันได้แก่ครับปานใดครับ โอ้โหบ่จองบ่ครับ โอ้ เก็บ เงินไว้ให้เด้อ บ่หอดเลย กูเมียบลงนี่สิ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว มันฆ่าขากูอยู่ ไป แล้วครับพี่น้อง ตอนเอา มันบ่ได้บรรยายครับ มันฆ่าได้ เฮ็ดแต่กับเพิง
เงี้ยมีฟ้อนเนาะผมเศร้าเห็นไปปั๊มกบข้าวเงี้ยมีฟ้อน ไม่เอา
ตัดไม้
เบื้องหน้าตากูก็หูจัก แมง
เขาทานด้วย
หมูดซะเหลือเกิน เดี๋ยวสปาเอง
ไอ้เอาสบาย
ไปบ้านแล้ว
บ้าน